เรื่องนี้ก็ช้ำใจไม่แพ้กันนะครับสาวเจ้าของรถหรูขายรถยนต์ให้กับมิจฉาชีพแล้วเจอเช็คเด้งต้องผ่อนลมนะครับพบว่ามีผู้เสียหายลักษณะนี้หลายรายเชื่อว่าน่าจะทำกันเป็นขบวนการครับ นางสาวพัฒนิมาภาอายุ สามสิบเอ็ด ปีร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากทนายโป้งนะครับหลังจากโพสต์ขายรถเบนซ์สีขาวในราคา หนึ่งล้านสองแสน บาทบน เฟซบุ๊ก แต่ว่ามีมิจฉาชีพเข้ามาหลอกซื้อรถยนต์คันดังกล่าวแต่ว่าจ่ายเป็นเช็คเด้งครับสุดท้ายติดต่ออีกฝ่ายไม่ได้เลยและยังพบว่ามีผู้เสียหายมากกว่า สิบ คน และทางผู้ก่อเหตุยังมีคดีติดตัวหลายคดีด้วยนะครับหลังจากนั้นก็มีคนโทรเข้ามาเหมือนจะเรียกค่าไถ่รถบอกว่าถ้าเกิดอยากได้รถคืนให้โอนเงินไปให้เขาก่อนเหมือนโดนหลอกซ้ำซ้อนนะครับเธอบอกว่าแจ้งตำรวจไปแล้วก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ ด้านทนายโป้งบอกว่าเรื่องนี้ตรงกับข้อมูลของผู้เสียหายอีกรายที่เป็นรถตู้ครับที่มีการทำสัญญาเช่าแล้วก็ถูกเชิดรถหนีหายไปจากการตรวจสอบคาดว่าเป็นบุคคลรายเดียวกันด้วยครับ